สบายดีพี่น้อง วันนี้ก็มาเจอกับวันต่างแดนเนาะ วันสิมาเฮ็ดไอ้น้ำพริกปลาหมอเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่า ป่นปลาเข็งเนาะ และวันสิไปป่นใส่กับอัน คืออันบักกอกพี่น้อง ป่นปลาเข็งใส่บักกอกเนาะ แล้วก็ป่นปลาหมอแหละ น้ำพริกปลาหมอ น้ำพริกปลาหมอใส่บักกอกซั่นพี่น้อง โอเค เดี๋ยวก็วันสิไปทำความสะอาดเพิ่น ไปตัดหัวออก ตัดหางเกล็ดออกเนาะ แล้ววันก็จะไปต้มใส่บักเขือเนาะ และวันก็เตรียมมะเขือแล้วพี่น้อง แล้วก็บักกอก แล้วก็หอม หอมนี่จะมีอัน ผสมกันเนาะ มีหอมเปรย์ ใบผักชีเลื่อยนะพี่น้อง แล้วก็มีต้นหอม แล้วก็มีผักชีเนาะ หรือว่าผักหอมป้อมบ้านเรา แล้วก็มีพริก สด แล้วก็มีหอมหัวแดงเนาะพี่น้องเนาะ วันสิเอาไป จี่ใส่เตาอบ มื้อนี้แฟนเปิด อันเตาอบก็เลยว่าสิอบ สิเอาไปปิ้งเนาะ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวไปติดตามตอนตอนไปเฮ็ดน้ำพริกเนาะพี่น้อง โอเค และตอนนี้วันกำลังเอามะเขือลงไปต้มนะพี่น้อง ให้มันเปื่อยจักหน่อยแล้วค่อยเอาปลาลงเนาะ พี่น้องวันอ่าล้างเพิ่นออกทำความสะอาดมันสิเป็นหน้าตาแบบนี้พี่น้องเบิ่งเนาะ เอาเกล็ดเอาหยังออกเรียบร้อยเตรียมสิลงหม้อ เด้บักเขือก็เกือบได้ที่แล้วพี่น้อง เดี๋ยวเอา เอาปลาลงเลยเนาะ เกลือใส่พร้อมเด้อพี่น้อง เกลือใส่น้อยหนึ่งสิต้มมะเขือ อันนี้ก็ถ้าเพิ่นเปื่อยแล้วก็สิเอาน้ำปลาร้าใส่เนาะหรือปลาแดกใส่ ไปเบิ่งตอนนั้นเนาะ แล้ววันก็เอาน้ำปลาร้าลงไปแล้วเนาะพี่น้องสีหน้าตาเพิ่นก็ สิออกเข้มๆแบบนี้เนาะ เราบ่ต้องเอาอิหยังเพิ่มเด้อพี่น้อง เพราะว่าเราเอาเกลือกับน้ำปลาร้าใส่น้ำซุปเนาะ มีแต่เราตำปลาแล้วก็เอามะเขือ ตำมะเขือแล้วก็คือใส่หอมแล้วก็คือเสร็จเด้อพี่น้อง แล้วก็ใส่ผงชูรส ก็คือเสร็จเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวไปตำ แล้วบัดนี้วันก็เอาปลาออกมาเนาะ แล้วมาพักให้เย็นจักหน่อยเนาะพี่น้อง มันยังร้อนอยู่ เดี๋ยวเราสิไปทำการตำเนาะ อันนี้วันอันแกะก้างเพิ่นออกแล้วเนาะ เห็นบ่ ก็สิแยกออกมาจั่งซี้ก้างเขาก็ออกเบิดแล้วพี่น้อง เหลือแต่เนื้อบัดนี้ เราก็สิไปใส่ ตำกันเนาะ อันนี้วันก็ ตำมะเขือเนาะกับพริก โขลกเรียบร้อยแล้วบัดนี้ก็สิเอาปลาลงไปเนาะ แล้วพี่น้องวันก็เอาปลาใส่แล้วเนาะ แล้วก็หอมใส่เรียบร้อยพี่น้อง บัดนี้ก็ใส่บักกอก เรียบร้อยพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่วันนี้วันก็สิเอาใส่ถ้วยเนาะ แล้วพี่น้องบัดนี้วันก็เฮ็ดแล้วละ น้ำพริกปลาหมอเนาะใส่บักกอก หรือว่าป่นปลาเข็งเนาะป่นปลาหมอ ภาษาลาวฮ้องป่นปลาเนาะพี่น้องมาเด้อ เสร็จแล้ววันเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยละ น้ำพริกปลาหมอค่ะ หรือว่าป่นปลาเข็งบ้านเราเนาะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องใส่บักกอก เด้อันนี้ผักกับ ที่วันเตรียมไว้แล้วเนาะ กันเด้ ผักกับวันก็เด้ แล้วพี่น้องวันก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ แล้วก็พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้อง วันก็ขอฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้วัน แล้วก็ให้เป็นกำลังใจวันเนาะ ขอขอบใจเบิดซุคนเด้อ ขอบคุณค่ะ แล้วก็วันก็ขอลาไปก่อน ก็ สบายดี สวัสดีค่ะ บาย